สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอังคารนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะคะ วันกับคูเปอร์ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปเนาะขอบคุณที่กดติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกไลค์ที่ให้กับวิดีโอของวันกับคูเปอร์นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตข่าวๆในสหรัฐอเมริกานิดนึงนะคะ ในเรื่องของคนที่ เดินทางบ่อยๆนะคะ ในช่วงนี้แล้วก็ต่อด้วยเรื่องของ เงินช่วยเหลือของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นิดนึงนะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างคูเปอร์อยู่ตรงนี้นะทุกคน ในเรื่องของ การที่เขาจะออกกฎการเดินทางใหม่นะคะของสหรัฐอเมริกา <laughs> ก็คือ ดี เอช เอส นะคะก็คือ Department of Homeland Security นะคะมีการออกกฎการเดินทางใหม่สำหรับชาวต่างชาติทุกคนรวมถึงผู้ถือ Green Card ด้วยนะคะเขามีการอัปเดตนะคะเขาบอกว่าสหรัฐเนี่ยมีแผนที่จะถ่ายรูปนะคะบุคคลที่ไม่ใช่พลเมืองทุกคนขณะเข้าและก็ออกจากประเทศโดยอ้างถึงเทคโนโลยีจากการจดจำใบหน้าที่ได้รับการปรับปรุงที่ดีขึ้นมากนะคะก็เขามี plan นะคะที่จะถ่าย ภาพนะคะทุกคนที่ เป็นแบบไม่ใช่ citizen นะคะ non citizen อะไรประมาณนี้นะคะก็คือตามเอกสารที่ยื่นต่อ Federal Register นะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสำนักงานศุลกากรแล้วก็ป้องกันชายแดนสหรัฐนะคะ ซี บี พี นะคะ ยู เอส Custom and Border Protection นะคะทุกคนจะขยายขอบเขตการรวบรวมภาพถ่ายแล้วก็ข้อมูล ที่มีอยู่แล้วที่ชายแดนทางบกทางทะเลแล้วก็สนามบินเพื่อพยายามเนี่ยปราบปรามเอกสารการเดินทางปลอมแล้วก็เพิ่มความมั่นคงของชาตินะคะ กฎใหม่นะคะจะใช้กับพลเมืองที่ไม่ใช่สหรัฐทุกคนรวมถึงผู้อพยพที่อาศัยอยู่ในประเทศแล้วก็ผู้ที่ถือกรีนคาร์ดนะคะ แม้ว่ากฎเกณฑ์ดังกล่าวนะคะจะประกาศใช้ครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่การเปลี่ยนแปลงนี้เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามที่กว้างขวางขึ้นของรัฐบาลทรัมป์ในการเพิ่มความเข้มงวดในการ ควบคุมชายแดนแล้วก็ป้องกันการเข้าเมืองผิดกฎหมายโดยใช้เทคโนโลยีใหม่นะคะผู้เชี่ยวชาญบางคนได้แสดงความกังวลเกี่ยวกับ ความพยายามของกระทรวงความมั่นคงแห่งมาตุภูมินะคะในการเข้าถึงข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งรวมถึงข้อมูลจากกรมสรรพากร ไอ อาร์ เอส แล้วก็สำนักงานประกันสังคมด้วยนะคะ มาตรการใหม่นี้นะคะจะมีผลบังคับ ใช้แบบเต็มรูปแบบในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมปีนี้นะคะปี สองพันยี่สิบห้า โดยจะอนุญาตให้เจ้าหน้าที่ชายแดนสหรัฐเนี่ยสามารถถ่ายภาพบุคคลที่ไม่ใช่พลเมืองณจุดใดก็ได้ที่ออกเดินทางจาก ประเทศนะคะ นอกจากนี้ยังมียังมีความสามารถรวบรวมข้อมูลแบบ ไบโอเมตริกนะคะอื่นๆได้ด้วยนะคะ ซี บี พี นะคะสำนักงานศุลกากรแล้วก็ป้องกันชายแดนสหรัฐเนี่ยยังได้รับอนุญาตให้ใช้เทคโนโลยีการจดจำใบหน้าสำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีนะคะและผู้ที่มีอายุมากกว่า เจ็ดสิบเก้า ปี ซึ่งเป็นกลุ่มที่ได้รับการยกเว้นในปัจจุบันนะคะ รัฐบาลทรัมป์นะคะกล่าวว่าการมีระบบเข้าออกที่บูรณาการเต็มรูปแบบอย่างเช่นนี้นะคะจะทำให้ ดี เอช เอส นะคะ Department of Homeland Security เนี่ยสามารถติดตามผู้อพยพที่อยู่เกินวีซ่าหรือพยายามหลีกเลี่ยงกฎหมายการย้ายถิ่นฐานในรูปแบบอื่นๆได้ง่ายขึ้นนะคะ ซี บี พี นะคะยอมรับว่ามีปัญหาในการเปิดตัวระบบโดยไม่มีช่องทางออกเฉพาะที่ปลอดภัยที่ท่าเรือนะคะแต่กล่าวว่าการปรับปรุงเทคโนโลยีการจดจำใบหน้าเนี่ยทำให้สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้สำนักงานศุลกากรและป้องกัน ชายแดนสหรัฐสามารถสร้างเขาเรียกอะไรแกลเลอรี่ภาพถ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุคคลต่างๆได้ซึ่งรวมถึงภาพถ่ายที่ถ่ายโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ภาพถ่ายจาก หนังสือเดินทางหรือเอกสารการเดินทางอื่นๆจากนั้นจะนำไปเปรียบเทียบกับภาพถ่ายสดที่ถ่ายณจุดเข้าแล้วก็ออกโดยตรงนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของอ่าที่เขากำลังจะปรับเปลี่ยนเพื่อจะเข้มงวดในการเข้าออกนะคะทุกคน <laughs> ก็สำนักงานศุลกากรและก็ป้องกันชายแดนสหรัฐนะคะก็ในเอกสารที่ยื่นต่อ Federal Register ระบุว่าการนำระบบเข้าออกข้อมูลดังกล่าวนะคะก็สามารถนำมาใช้ซึ่งเปรียบเทียบข้อมูลของคนต่างด้าวที่รวบรวมเมื่อเดินทางมาถึง กับข้อมูล ที่เขาแบบเป็นแบบไบโอเมตริกนะคะที่เกิดจากภัยคุกคามจากการก่อการร้ายเนี่ยก็สามารถจะช่วยแบบแก้ปัญหาด้านความมั่นคงของชาตินะคะซึ่งเป็นภัยคุกคามจากการก่อการร้ายการใช้เอกสารการเดินทางที่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วก็มีการฉ้อโกงนะคนต่างด้าวที่พำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกาเกินระยะเวลาที่ได้รับอนุญาตนะคะก็คืออยู่เกินกำหนดนะเนาะหรือพำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกาโดยไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าหรือพ้นโทษรวมถึงข้อมูลแบบ ไบโอเมตริกนะคะที่ไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนของผู้เดินทางนะคะคือเขาคล้ายๆว่าจะพยายามเข้มงวดมากขึ้นนะคะอะไรที่สามารถใช้ได้แล้วก็ สามารถป้องกันการ เขาเรียกเข้าออกอย่างถูกต้องได้ หรือแบบ มีความผิดปกติเนี่ยอาจจะเพิ่มความถูกต้องได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ สำนักงานศุลกากรแล้วก็ป้องกันชายแดนสหรัฐประเมินว่าระบบใหม่นี้นะคะอาจเปิดตัวเต็มรูปแบบได้ภายใน สามถึงห้า ปีนะคะคาดว่าจะเปิดรับฟังความคิดเห็นจากสาธารณชน ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาก็คือเมื่อวานเขาเริ่มแล้วนะคะต่อไปในเรื่องของอัปเดตในเรื่องของเงินช่วยเหลือจากทรัมป์นะคะที่เขามีการออกข่าวมาเมื่อ อาทิตย์สองสองอาทิตย์ที่แล้วนะทุกคนในเรื่องที่ทรัมป์จะมีเงินช่วยเหลือประมาณพันถึงสองพันเหรียญนะคะซึ่งตอนนี้ทรัมป์กล่าวว่านะรัฐบาลเนี่ยอาจจะแบ่งรายได้จากภาษีศุลกากรบางส่วนนะคะให้กับชาวอเมริกันเนาะอันนี้ทุกคนก็ <laughs> มีการถามนะคะว่าเอ้ยมันจะเป็นจริงหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคนว่าจะเป็นจริงมาแต่ข่าวที่ออกมาก็คือเขาพูดในการให้สัมภาษณ์นะคะและตอนนี้เขามีการอัปเดตเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเอ่อยี่สิบเอ็ดตุลานะคะเขามีการพูดในเรื่องนี้ อีกนะคะว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมีการกล่าวกับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบขาวเมื่อวันอังคารนะคะอังคารที่แล้วนะว่ารัฐบาลอาจจะแจกจ่ายรายได้จากภาษีศุลกากรบางส่วนนะคะให้กับชาวอเมริกันในเร็วๆนี้ซึ่งถือเป็นข้อเสนอล่าสุดที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเสนอว่าเขาเนี่ยสามารถจะส่งเงินภาษีศุลกากรให้กับผู้เสียภาษีโดยตรงได้นะคะทรัมป์กล่าวว่ารัฐบาลกลางนะคะอาจจะจัดหารายได้จากภาษีศุลกากรบางส่วนในช่วงระยะเวลาสั้นๆข้างหน้าให้กับชาวอเมริกันซึ่งมีนักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่ระบุว่าพวกเขาต้องแบกรับต้นทุนนะคะภาษีศุลกากรส่วนใหญ่ จากนั้นนะคะประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีการอ้างว่าสหรัฐเนี่ยสร้างรายได้ หกแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐจากภาษีนำเข้าจากสหภาพยุโรปนะคะแล้วก็ ห้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐจากภาษีนำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็มี สามแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐจากภาษีนำเข้าจากเกาหลีใต้อย่างไรก็ตามเขาบอกว่ารัฐบาล มีการรายงานรายได้จากภาษีศุลกากรเพียง สองแสน ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะคะตามรายงานของสำนักข่าวหลายแห่งนี่เขาบอกนะคะ การจัดสรรรายได้จากภาษี ให้แก่ผู้เสียภาษีอาจต้องได้รับการอนุมัติจากรัฐสภานะคะซึ่งทรัมป์เองได้มีการทดสอบอำนาจดังกล่าวแล้วด้วยนะคะโดยการที่แบบเขามีการยกเลิกมีการอายัดแล้วก็นำเงินที่รัฐสภาอนุมัติเนี่ยกลับมาใช้ใหม่นะคะ อันนี้ยังไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะคะว่าจะเป็นยังไง ซึ่งจริงๆก็อย่างที่บอกนะคะ มีวุฒิสมาชิกจอร์จโฮลี่นะคะ จากพรรครีพับลิกันก็มีการเสนอร่างกฎหมายในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาที่วันลงคลิปไปนะคะ โดยมีเป้าหมายที่จะ มอบเช็คเงินคืนภาษีอย่างน้อย หกร้อย ดอลลาร์สหรัฐให้แก่ชาวอเมริกันที่มีสิทธิ์นะคะ อันนั้นก็ตอนนี้กฎหมายนี้ยังอยู่ระหว่างพิจารณานะคะ แล้วก็ทรัมป์เองก็ ในเดือนนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์เนาะ เกี่ยวกับข่าวนะคะว่ารัฐบาลเขาเนี่ยกำลังพิจารณาเช็คเงินคืนภาษีประมาณ หนึ่งพัน ถึง สองพัน ดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งจริงๆทรัมป์ก็มีการเสนอนะคะว่ารายได้จากภาษีศุลกากรเนี่ยสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะคะ นอกเหนือจากเป็นเช็คเงินคืนภาษี โดยในเดือนนี้นะคะมีรายงานว่าประธานาธิบดีเนี่ยกำลังพิจารณามาตรการช่วยเหลือมูลค่าเนี่ยหนึ่งหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐที่ได้รับการสนับสนุนจากภาษีศุลกากรสำหรับเกษตรกรสหรัฐที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากภาวะเงินเฟ้อนะคะต้นทุนการดำเนินงานที่สูงขึ้นแล้วก็สงครามการค้ากับจีนเนี่ยทรัมป์ยังอ้างนะคะว่าไม่นานหลังจากประกาศนโยบายภาษีศุลกากรแบบต่างตอบแทนนะคะในเดือนเมษาว่ารายได้จากภาษีศุลกากรอาจทำให้ชาวอเมริกันจำนวนมากเนี่ยยุติหรือลดลงอย่างมากจากภาษีเงินได้โดยระบุว่าจะมุ่งเน้นไปที่ผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า สองแสน ดอลลาร์สหรัฐต่อปีนะคะ ก็ ต้องไปดูกันนะคะว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆไหมนะคะแต่ว่า แกมีการพูดสองครั้งแล้วนะคะในเรื่องนี้นะคะ คลิปก่อนที่ลงไปก็พูดมาครั้งหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็มาวันอังคารอังคารที่แล้วนะคะทุกคนก็อังคารที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมเนาะก็มีการ ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ด้วยนะคะและแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ทาง บ้านเรานะคะ <laughs> เห็นเขาลงนามสัญญาหลายๆอย่างนะคะที่เขาไป Asian Summit ใช่ไหมทุกคนที่แกไปนะคะก็ดูข่าวอยู่นะคะอ้าวกุ๊ปเปอร์ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณทุกไลค์เลยนะคะที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันกับคูเปอร์นะคะ yes ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะคลิปนี้วันกับคูเปอร์ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ